ไงฉันเอลซ่า ตอนเด็กๆก็เกิดเรื่องเลวร้ายขึ้นกับครอบครัวของฉัน พ่อแม่กับฉันซื้อทริปไปนั่งเรือยอชต์กัน วันหนึ่งมีไฟไหม้บนเรือ และเรือก็เริ่มล่ม พวกเราพยายามขึ้นเรือชูชีพ แต่เราก็พลัดหลงกันเพราะม่านควันหนา และฉันก็มองไม่เห็นพ่อแม่ตัวเอง หลังจากนั้นฉันก็เห็นล็อกเก็ตของแม่หล่นอยู่ใกล้ไฟ ฉันพยายามคว้ามันแต่ว่ามันร้อนเกินไป จนฉันได้แผลมา แม่ฉันกรีดร้องบอกให้ฉันหนีไป ฉันเลยโดดขึ้นเรือชูชีพ และความทรงจำหลังจากนั้นก็เลือนรางไป พอฉันได้สติ ฉันก็อยู่ในบ้านเด็กกำพร้า เรือชูชีพของฉันโดนซัดเกยตื้น ฉันจำหน้าหรือว่าชื่อของพ่อแม่ตัวเองไม่ได้เลย ก็ไม่มีใครเจอญาติของฉัน นั่นทำให้ฉันไม่มีทางเลือกนอกจากต้องอยู่บ้านเด็กกำพร้า นับตั้งแต่นั้นฉันก็อยู่เมืองเล็กๆริมหาด เพื่อเป็นเครื่องเตือนใจเล็กๆถึงวันนั้น ก็มีแผลเป็นอยู่บนฝ่ามือของฉัน และฉันรู้สึกไม่ค่อยมั่นใจเรื่องนี้มาตลอด แล้วก็พยายามไม่โชว์ให้ใครเห็น จะว่าไปคุณสังเกตไหมว่าฉันมีผมสีเงิน เรื่องนี้เกี่ยวกับสิ่งนั้นค่ะ แต่ว่าก่อนอื่นกดติดตามและกดไลค์ช่องนี้และบอกว่าผมของคุณสีอะไรในช่องคอมเมนต์ ฉันเจอผมหงอกเส้นแรกตอนอายุสิบสอง ฉันหนาววูบเลยค่ะ เพราะฉันคิดว่าตัวเองป่วยหรือว่าเป็นอะไร ครูคนหนึ่งพาฉันไปโรงพยาบาล คุณหมอได้ตรวจฉัน และก็บอกว่าไม่มีเรื่องต้องกังวลไป เอลซ่า นี่เป็นกรรมพันธุ์หายากมาก หนูน่าจะได้มาจากญาติฝั่งคุณแม่นะจ๊ะ แต่หนูจำแม่ตัวเองไม่ได้ แต่ยังไงหนูก็สุขภาพแข็งแรง แค่เวลาผ่านไปผมของหนูจะกลายเป็นสีเทาทั้งหัวจ้ะ เธอพูดถูกค่ะ ฉันไม่ชอบที่จะโดดเด่นเลย เด็กนักเรียนคนอื่นชอบจ้องฉัน ผมสีเงินของฉันดึงดูดความสนใจเป็นอย่างมาก และฉันก็อยากจะย้อมเป็นสีดำ แต่เพื่อนร่วมชั้นคนหนึ่งชื่อเกรนก็คุยจนฉันเปลี่ยนใจ เอลซ่า ผมของเธอทำให้เธอพิเศษ อย่าเปลี่ยนเลยนะ ปรากฏว่าเกรนไม่ใช่คนเดียวที่คิดงั้น เหตุผลที่ทุกคนจ้องฉันก็เพราะว่าผมของฉันสวยตั้งหาก เด็กบางคนก็อิจฉาฉันเลยค่ะ ฉันก้าวข้ามความไม่มั่นใจมาได้ แล้วพอฉันบรรลุนิติภาวะ ฉันก็มีผมแสนสวย สีพิเศษที่มันทำให้ฉันป๊อปมากในเมืองนี้ คนจะตามฉันในโซเชียลมีเดีย และมีบทความเกี่ยวกับฉันในอินเทอร์เน็ตด้วย เกรนกับฉันเป็นแฟนกันหลังจากที่เป็นเพื่อนกันมาหลายปี ฉันไม่เคยรู้สึกใกล้ชิดกับใครขนาดนี้มาก่อนเลย ทุกอย่างเป็นไปได้ด้วยดีจนกระทั่งฉันอายุ สิบแปด ปีค่ะ ฉันควรที่จะออกจากบ้านเด็กกำพร้าและไปอยู่เองได้แล้ว ฉันรู้ว่าวันนี้ต้องมาถึง แต่ฉันก็ยังเศร้าเพราะว่าฉันไม่มีที่ไป ระหว่างที่กำลังเก็บของ จู่ๆคู่แต่งงานท่าทางดูดีชื่อว่าคุณและคุณนายเจนกินก็มาหา พวกเขาบอกว่าฉันเป็นคุณยายและพวกเขาเป็นเพื่อนเก่ากัน คุณยายของหนูชื่อว่าโอเซนเธออยู่ที่เวลแล้วก็ตามหาหนูมาตลอดเลย เดี๋ยวเธอก็บินมาที่นี่แล้ว เอาไว้เราค่อยคุยกัน ถ้าไม่มีที่ไปก็มาอยู่บ้านของเราก่อนก็ได้ ฉันดีใจมากเลย ดูเหมือนว่าฉันจะมีครอบครัวจริงๆด้วย เออเดี๋ยวนะคะ คุณยายรู้ได้ไงว่าหนูอยู่เนี่ย เธอเจอบทความเกี่ยวกับหนูและบอกให้เราคอยจับตาดูเอาไว้จนกว่าเธอจะมาถึง ข้อเสนอของคุณและคุณนายเจนกินน่าสนใจจนฉันปฏิเสธไม่ลง ฉันก็เลยไปอยู่บ้านของพวกเขาระหว่างที่คุณยายจะมารับฉัน และฉันก็ต้องแปลกใจที่แฟนหนุ่มของฉันบอกว่าพฤติกรรมของเขาน่าสงสัย มีอะไรแปลกๆนะเอลซ่า ฉันไม่เชื่อใจพวกเขาเลยโอ้ยไม่เอานะ อะไรจะเกิดก็ต้องเกิดนะ ฉันย้ายไปที่บ้านเจนกินหลังจากวันนั้น ฉันเจอกับมิแรนดาลูกพวกเขา เธอสวยมาก เธอยังเข้าร่วมประกวดนางงามแถบนี้อยู่เป็นประจำอีกด้วย แต่เธอเป็นคนเจ้าอารมณ์เหมือนกับไฟเลยเห็นถ้วยพวกนั้นไหมแปลว่าฉันเป็นดาวเด่นในบ้านหลังนี้อย่ามาขวางทางฉันแล้วกันนะ ถ้วยรางวัลเจ๋งดี มั้งนะ ฉันอยู่กับเธอแค่จนกว่ายายจะมารับฉันเท่านั้นแหละ สบายใจได้เลย ฉันคอยจับตาดูหล่อนอยู่นะ ยายบ้าทำตัวเหมือนกับว่าคุณและคุณนายเจนกินสนใจแต่ฉันแค่คนเดียว แม้ว่าพวกเขาจะเป็นเจ้าบ้านที่ดีก็ตาม แต่เธอก็เอาแต่วีนแตกอยู่บ่อยๆ เพราะว่าเธอคิดว่าพวกเขาทำดีกับฉันมากจนเกินไป สองสามวันหลังจากนั้นเธอก็กลับมาจากการประกวดอีกงาน พร้อมกับควันออกหูสองข้างเลย กรรมการพวกนั้นมันงี่เง่าเส้นดีเลย พวกเขาให้ผู้หญิงอีกคนชนะเฉยเลย โชคไม่เข้าข้างมิรันดา และเธอก็เริ่มเสียสติอยู่บ่อยๆด้วยค่ะ จู่ๆวันหนึ่งเธอก็มองฉันด้วยสายตาที่ทำให้รู้สึกขนลุกเลย ฉันต้องเซอร์ไพรส์กรรมการ และทำไมไม่รู้ทุกคนถึงได้ชอบผมเธอนัก อืม รู้แล้วจะทำอะไร เธอตัดสินใจที่จะย้อมผมของตัวเองให้เป็นสีเงิน หวังว่าเธอจะเป็นดาวได้อีกครั้งหนึ่ง แต่ว่าเกิดความผิดพลาด แทนที่จะได้ผมสีเงินสวย เธอกลับเปลี่ยนเป็นสีเขียว แล้วก็เริ่มหลุดเป็นกระจุกกระจุก เธอทำมันพังค่ะ สภาพของเธอดูแย่มากๆ แม้มิรันดาใจร้ายแต่ก็ไม่ควรมาเจอเรื่องแบบนี้ เหลือเชื่อที่สุดท้ายเธอก็โทษว่าเป็นเพราะว่าฉัน ฉันเข้าร่วมประกวดไม่ได้จนกว่าผมของฉันจะงอกกลับมา และเป็นเพราะว่าหล่อนเลย เธอต้องเสียใจแน่ นี่เป็นความผิดของเธอเลย นี่พูดเล่นหรือไง เธอเลือกที่จะย้อมผมเองนะ ฉันไม่ได้เกี่ยวด้วยเลย ฉันทำเพราะว่าเบื่อที่ใครๆก็ชื่นชมผมของหล่อนไงล่ะ ฉันอยากจะให้ทุกคนมองฉันแบบนั้นบ้างอะมิรันดาชดใช้ความริษยาด้วยราคาที่แพง เธอคิดเพียงว่าจะเอาคืนฉันเท่านั้น ตอนแรกมันก็แค่การแกล้งกันแสบๆอย่างสองอย่าง แต่ว่าไม่นานเธอก็เอาสีเขียวมาใส่แชมพูของฉัน จากนั้นก็ปาหมากฝรั่งใส่ผมฉันด้วย นั่นเป็นฟางเส้นสุดท้าย พอเถอะนี่มันน่าสมเพชเส้นดีเลย ทำไมถ้าจะทำอะไรฉันจะไปฟ้องพ่อแม่ฉันหรือไง ฉันโตมาในบ้านเด็กกำพร้าและไม่ชอบเอาเรื่องไปฟ้องผู้ใหญ่ แต่ก็ปล่อยมิรันดาลอยนวลแล้วก็ทำแย่ๆกับฉันไม่ได้ด้วย ฉันเลยขอให้คนที่ฉันไว้ใจที่สุดช่วยหน่อย และเกรนสัญญาว่าจะโน้มน้าวมิรันดาให้เลิกตอแยกับฉัน ฉันจัดการให้เองนะ เธอไว้ใจฉันได้เลย ฉันไม่รู้ว่าเกรนไปพูดอะไรกับมิรันดา แต่พอคุยกันแล้วเธอก็ยอมรามือไปจริงๆ แต่ก่อนที่ฉันจะถอนหายใจอย่างโล่งอก แฟนหนุ่มของฉันก็ขาดการติดต่อจากฉันไปเลย เฮ้ย ต้องมีอะไรสินะ เขาไม่ยอมออนไลน์เลย โทรไปก็ไม่ยอมรับ ฉันเป็นห่วงเกรนมากจริงๆ ก็เลยไปหาที่บ้าน โทรไปทำไมไม่ยอมรับสายเลย ฉันต้องเอาไปขาย ฉันร้อนเงินมากจริงๆอ่ะ ฉันพยายามจะเดินเข้าบ้านเพื่อคุยว่าเกิดอะไรขึ้นกับเขา แต่ว่าเกรนก็ไม่ยอมให้เข้า ขอโทษนะเอลซ่า คุยกันตรงนี้แทนเถอะ พ่อแม่ฉันขายเฟอร์นิเจอร์ไปหมดแล้วอ่ะ ตอนนี้ที่นั่งก็ไม่มีอ่ะ คือฉันไม่อยากให้เธอเห็น เรานั่งลงที่หน้าบ้าน แล้วเขาก็เล่าว่าพ่อของเขาเป็นหนี้ ผลก็คือครอบครัวเขาต้องขายทุกอย่างแทบที่มีไปหมด ตอนนี้พวกเราแทบจะไม่เหลืออะไรแล้ว แต่ว่าถึงอย่างนั้นเราก็ยังจ่ายหนี้กันแทบไม่ไหว ถ้าไม่หาเงินเร็วๆนี้แล้วก็พวกเราคงจะต้องเสียบ้านแล้วก็ต้องกลายเป็นขอทานกันอย่างแน่นอนเลยล่ะรู้มาโอ้เวรกรรมฉันหวังว่าฉันจะช่วยอะไรนายได้บ้างนะแต่ว่าฉันก็ไม่มีเงินเหมือนกันน่ะเอลซ่าเธอมีของที่ดีกว่าเงินผมเธอไงล่ะฉันมองเขาอย่างว่างเปล่าและเกรนก็หน้าแดงอธิบายว่ามิรันดายอมซื้อผมของฉันเพื่อที่จะไปทำวิกใส่เงินที่เธอได้มาคงจะมากพอช่วยบ้านเราได้แต่ว่าเธอไม่ควรเสียสละแบบนั้นหรอกนะมันไม่ง่ายเลยแต่ว่าฉันก็งัดความกล้าที่จะทำออกมาเกรนฉันจะตัดผมเพื่อนายนะเอลซ่าเธอเป็นนางฟ้าของฉันเลยฉันไปที่บ้านของเจนกินแล้วก็ใช้มือที่สั่นทึมตัดสมบัติอันล้ำค่าของฉันฉันส่งเส้นผมสีเงินของฉันให้กับเกรนเอาไปให้เธอนะฉันไม่อยากเห็นหน้าเธอยิ้มเยาะใส่ฉันน่ะเขาดึงฉันเข้าไปกอดแล้วก็ปล่อยให้ฉันดูเงาตัวเองตอนนี้ทรงผมของฉันเหมือนเด็กผู้ชายเลยการเป็นจุดสนใจอยู่เสมอเพราะว่าผมของตัวเองนี่ก็เหนื่อยมากเหมือนกันนะพอมาลองคิดดูอีกอย่างฉันไม่ชอบให้ใครมาอิจฉาด้วยดังนั้นก็เลยตัดสินใจลองอะไรใหม่ๆ เลยลองย้อมผมที่เหลือเป็นสีดำเมื่อคุณนายและคุณนายเจนกินเห็นฉันดวงตาของพวกเขาก็เบิกกว้างเลยพวกเขาดูผวาสุดๆเลยเอลซ่าเกิดอะไรขึ้นน่ะหนูขายผมตัวเองให้ลูกสาวของคุณค่ะให้เธอเอาไปทำวิกพวกเขาโกรธมากเลยเรียกมิรันดามาอธิบายเดี๋ยวนี้เธอยืนยันอย่างใจเย็นว่าฉันพูดความจริงทุกอย่างและเอาวิกที่ทำเสร็จแล้วมาให้ดูด้วยพ่อแม่ของเธออาละวาดหนักเลยละค่ะ นางหนูเอาแต่ใจรู้ไหมว่าทำอะไรลงไปอ่ะแต่หนูประกวดนางงามได้เหมือนเดิมแล้วนะคะรู้ไหมเธอทำลายแผนของเรานั่นทำให้ฉันระแวงเลยพวกเขาพูดถึงแผนอะไรกันเนี่ยบ้านเจนกินดูไม่เหมือนกับคู่รักนิสัยดีที่คุ้นชินกันอีกแล้วแล้วค่ะพวกเขาวีนใส่ฉันและบอกว่าคุณนายโอเซนไม่ใช่ยายของฉันหญิงชราไฮโซคนนั้นตามหาหลานสาวที่หายไปเมื่อนานมาแล้วและสัญญาว่าจะมอบรางวัลให้กับคนที่มีข้อมูล ผู้หญิงทุกคนในบ้านของคุณนายโอเซนมักจะมีผมสีเงินแปลกๆตอนที่พวกเจนกินรู้เรื่องพวกเขาก็เลยตัดสินใจหลอกหญิงชราคนนั้นและบอกว่าฉันเป็นหลานเพื่อรับรางวัลถ้าทำแบบนั้นเธอก็จะขอเงินคืนไม่ได้แม้ว่าจะตรวจ ดี เอ็น เอ ตามเอาทีหลังก็ตามไอ้พวกต้มตุ๋นเอ้ยเธออาจจะมาถึงเมื่อไหร่ก็ได้แต่เราหลอกนางไม่ได้แล้วเพราะว่าผมทรงใหม่เนี่ยคิดออกแล้วให้เอลซ่าสวมวิกที่ทำจากผมตัวเองแล้วก็เล่นตามน้ำเราทีนี้เธอก็จะเป็นทายาทไฮโซและเราก็จะได้เงินด้วยแบบนี้ก็มีแต่ win กับ win ว่าไงแต่ฉันก็ไม่รู้สึกว่าชนะเลยสักนิดปล่อยไปไม่ได้หรอกนะนี่มันไม่แฟร์น้ำตาฉันไหลอาบหน้าตอนที่รู้ว่าเสียโอกาสสุดท้ายที่จะได้เจอกับครอบครัวตัวเองไปแล้วนี่มันเลวที่สุดเลยพอพูดจบฉันก็หนีออกจากบ้านแล้วก็วิ่งไปหาเกรนทันทีเขาพูดถูกตอนที่บอกว่าเจนกินตั้งใจที่จะหักหลังฉันแต่ปรากฏว่าไม่ได้มีแค่พวกเขาพ่อของเกรนเปิดประตูแล้วก็ให้ฉันเข้าไปในบ้านคิดสิว่าฉันแปลกใจขนาดไหนตอนที่ทุกอย่างดูเหมือนปกติเลยไม่มีเฟอร์นิเจอร์หายไปเป็นไปได้ไงเดี๋ยวว่าขายทุกอย่างใช้หนี้ไปแล้วนี่คะ ชายหนุ่มยักไหล่งงๆแล้วบอกว่าไม่รู้เรื่องนี้อะไรทั้งนั้นแล้วนี่มันเรื่องอะไรกันเนี่ยเกรนเดินมาหาฉันแล้วก็จับแขนฉันแล้วก็ลากออกมาเราต้องคุยกันบ้าไปแล้วถ้านายไม่ต้องการเงินแล้วทำไมต้องตัดผมฉันด้วยล่ะ เกรนหลบตาแล้วก็บอกว่าเขาคิดแผนนี้กับมิรันดาเธอบอกว่าพวกเจนกินตั้งใจที่จะใช้ฉันเพื่อหลอกคุณนายโอเซนมิรันดาไม่อยากให้ฉันได้มรดกเพราะว่าเธอเกลียดฉันและเกรนก็ไม่อยากให้ฉันรวยด้วยเพราะกลัวว่าฉันจะทิ้งเขาไปฉันขอโทษนะฉันทำเพื่อเราอะไม่นายทำเพื่อตัวเองนายหักหลังฉันเกรนเราจบกันดีกว่านะฉันว่าฉันกลับออกไปข้างนอกแล้วสงสัยว่าจะเดินหน้าต่อไปยังไงดีตอนนี้ฉันรู้แล้วฉันเชื่อใจใครไม่ได้เลยอ่ะและฉันก็รู้ว่าอยากหนีจากความยากจนแล้วก็หนีจากเมืองเล็กๆนี่ซะก็เลยกลับไปที่บ้านของเจนกินและตกลงที่จะตามน้ำพวกเขาเพื่อหลอกหญิงชราฉันสวมวิกที่ทำจากผมตัวเองแล้วก็รอให้คุณนายโอเซนมาถึงเธอดูเหมือนกับพวกขุนนางเลยถึงจะดูเข้มงวดมากเห็นแล้วเกรงเลยเลยค่ะหวังว่าพวกเธอจะไม่หลอกฉันนะมีคนมากมายพยายามหลอกฉันมาแล้วและส่งตัวปลอมมาเพื่อเป็นหลานของฉันฉะนั้นอย่าคิดว่าฉันจะเชื่อคำพูดของพวกคุณนะดูเหมือนแผนของเราจะล่มค่ะแต่ว่าทันทีที่เธอเห็นฉันเธอก็ดวงตาเบิกกว้างเธอประคองใบหน้าฉันแล้วก็ร้องไห้โฮโอ้ เธอดูเหมือนกับลูกสาวที่หายไปเลยไม่ใช่แค่ผมแต่ว่าหน้าตาด้วยหลังผ่านมาหลายปีในที่สุดก็ได้เจอหนูสักทีนะจ๊ะหลานยาย ได้ผลค่ะคุณนายโอเซนเชื่อว่าฉันเป็นหลานของเธอ เธอให้รางวัลที่รับปากกันไว้กับบ้านเจนกินและเราสองคนก็ไปพักในโรงแรมเพื่อทำความรู้จักกันให้มากขึ้นเราใช้เวลาด้วยกันเพียบเลยเลยค่ะเห็นกิฟอันนี้ไหมมันเป็นของหลานสาวยายแม่ของหนูสมบัติล้ำค่าของยายสวยจังเลยค่ะดีใจจังที่เจอหลานเราจะไปอยู่คฤหาสน์ของยายที่เวลกันนะเราจะมีความสุขกันที่นั่นหนูเป็นครอบครัวของยายนะเอลซ่าฉันนับวันคอยที่จะทิ้งเรื่องแย่ๆไว้เบื้องหลังกระวนกระวายมากที่จะเริ่มชีวิตใหม่แต่ว่าฉันก็กังวลนิดหน่อยที่เกรนกับมิรันดาทำลายทุกอย่างถ้าพวกเขาบอกความจริงให้คุณนายโอเซนรู้ล่ะเย็นวันหนึ่งฉันเจอพวกเขาในร้านค้าการทำลายชีวิตของฉันทำให้ทั้งคู่สนิทกันฉันเดินไปหาทั้งคู่แล้วบอกว่าจะตบให้หน้าหันถ้าไม่เลิกยุ่งกับฉันสักทีเลิกทำตัวใสซื่อเถอะนะไม่มีใครบังคับให้เธอโกหกนี่นะเธอแค่อยากไปจากที่นี่ใช่แล้วล่ะเธอก็ไม่ได้ดีไปกว่าเราหรอกนะเราเหมือนกันกว่าที่คิดนะรู้ไหมเธอก็เป็นแค่ยายหน้าไหว้หลังหลอกพอๆกับเรานั่นแหละฉันเดินเคืองๆผ่านพวกเขาไปแต่คำพูดของเขาแทงใจดำจริงตามนั้นค่ะคุณนายโอเซนดีใจกับฉันมาก มีคนมากมายพยายามหลอกเอาเงินจากความโศกเศร้าของเธอและฉันก็ไม่อยากที่จะเป็นคนแบบนั้น ดังนั้นฉันเลยตัดสินใจทำเรื่องที่ยากแต่ว่าถูกต้องโดยการบอกความจริงกับเธอแต่โชคไม่ดีนักที่ฉันช้าเกินไปทันทีที่ฉันเดินเข้าห้องไปคุณนายโอเซนก็เดินมาหาฉันและบอกว่าอยากจะให้กิฟต์ที่เป็นของลูกสาวไว้กับฉันแล้วนะคะเธอติดผมให้กับฉันและเผลอดึงวิกฉันออกตอนนั้นฉันยืนต่อหน้าเธอด้วยผมสีดำในห้องเงียบงันเข็มตกลงจนได้ยินเสียงฉันรู้สึกหัวใจจุกที่ปากในที่สุดคุณนายโอเซนก็ขมวดคิ้วเมื่อรู้ว่าตัวเองโดนหลอกอีกครั้งหนึ่ง คือมันไม่ใช่อย่างที่คิดนะคะ หนูมีผมสีเงินจริงๆ แต่ว่าหนูไม่ใช่หลานของคุณ ขอให้หนูอธิบายก่อน จะให้อธิบายอะไรฮะ เธอมันตัวปลอม ฉันไม่อยากฟังคำแก้ตัว เธอกับพวกเจนกินนี่มันน่าไม่อายจริงๆ เธอคว้ากระเป๋าเดินทางแล้วก็ออกจากห้องไป ฉันจะกลับไปที่เวล ฉันทนมามากพอแล้วไม่ต้องโกหกกันอีก เธอโกรธจัดเลยละค่ะ และฉันก็โกรธตัวเองพอๆกัน ฉันต่ำขนาดที่หลอกคนแก่ได้ยังไง ฉันนั่งลงที่เตียงแล้วก็เริ่มร้องไห้เป็นเด็กๆ จากนั้นฉันก็เห็นกิ๊บที่เธอทำตกบนพื้น มันสำคัญต่อคุณโอเซนมาก ฉันต้องคืนให้เธอก่อนที่เธอจะขึ้นเครื่องไป ไม่ว่ายังไงก็ตาม ฉันวิ่งออกไปนอกห้อง รีบไปที่สนามบิน ฉันไม่มีเงินที่จะบอกแท็กซี่ ก็เลยกลัวที่จะไปไม่ทัน โชคดีที่ฉันไล่ตามคุณนายโอเซนไปทันก่อนที่เธอจะเข้าอาคารไปพอดี เออเดี๋ยวก่อนค่ะ คุณลืมของอะเธอแย่งกิ๊บจากมือฉัน แล้วก็ค้างไปเมื่อเห็นฝ่ามือของฉัน ฉันไม่ชอบเวลาที่ใครมองแผลของฉันเลย ก็เลยพยายามที่จะซ่อน จู่ๆคุณนายโอเซนก็ทำกระเป๋าร่วง มองฉันด้วยดวงตาที่เบิกโพลงเหมือนจาน ไม่ได้แผลแปลกๆนี่มายังไงกัน ฉันรู้สึกไม่มั่นใจ แต่ก็เล่าให้คุณนายโอเซนฟังเรื่องความทรงจำวัยเด็กหนึ่งเดียวที่ฉันมี ตอนที่ฉันไปล่องเรือกับพ่อแม่ แล้วก็หนีขึ้นเรือชูชีพ มือของฉันไหม้เพราะว่าล็อกเก็ตของแม่ที่อยู่บนพื้นใกล้ไฟจนเกินไป จากนั้นก็ถูกเจอตัวบนเรือชูชีพที่ชายฝั่งแห่งนี้ แต่พ่อแม่หนูอยู่ไหนไม่รู้หนูจำหน้าพวกเขาไม่ได้เลย น้ำตาเม็ดใหญ่ไหลอาบหน้าหญิงชรา แล้วเธอก็เอาล็อกเก็ตออกมาให้ดู มันเหมือนกับของแม่ฉันเลยละค่ะ ผู้คนในตระกูลของเรามีล็อกเก็ตแบบนี้ ดูสิ มีตราประจำตระกูลด้วย ลูกสาวของฉันล่องเรือยอชกับครอบครัวแล้วก็ไม่กลับมา แต่ฉันรู้เสมอว่าหลานของฉันต้องรอด และรออยู่ที่ไหนแน่ เอลซ่าเป็นหนูมาตลอดนั่นเอง สุดท้ายแล้วทุกอย่างมันก็ลงล็อกจนได้แล้วค่ะ แผลเป็นความทรงจำบนเรือ ไหนจะกรรมพันธุ์ที่ผู้หญิงทุกคนในบ้านจะงอกเป็นสีเงินก่อนวัยอันควรด้วย คุณนายโอเซนเธอเป็นคุณยายของฉันจริงๆ เรากอดกันและไม่นานก็ย้ายไปที่เวล ไปใช้ชีวิตที่แสนสุข คุณยายเอารูปพ่อแม่ให้ฉันดู และฉันก็ได้เจอบ้านแล้ว ตอนนี้ฉันรู้แล้วว่าเรื่องบางอย่างแย่ๆก็มีเหตุผลที่มันเกิดขึ้น ฉันโดนหลอกหักหลัง และทำเรื่องที่ตัวเองไม่ภูมิใจมาเหมือนกัน แต่มันช่วยฉันได้เจอกับคุณยาย วันนี้เท่านี้ค่ะ ได้โปรดกดไลค์วิดีโอนี้แล้วก็กดติดตามช่องให้ด้วยนะคะ ถ้าคุณยังไม่ทำนะ